You have defeated an enemy.
I'm getting myself a cookie. I deserve that.
Ultimate has been defeated. You have defeated an enemy. You have defeated an enemy. Ultimate.
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เอาแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะคะวันนี้อยู่กับผมนิวเนาะ ก็วันนี้จะมา solo rank ด้วยแพนด้านะครับ ตัวโปรดเลย ก็คือ
กับศัตรูไปด้วยกัน
ใช้มาตั้งแต่ rank bronze ยัน rank con เลยครับตัวนี้ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่นให้ดู อันนี้เป็นเสียงพากย์ที่ผมมาพากย์ที่หลังนะ เพราะว่าตอนอัดไม่ได้ใส่หูฟัง อันนี้ก็คือผมดูฝ่ายตรงข้ามนะว่า มีสถานะเยอะไหมผมเปลี่ยนเป็นรองเท้าเกาะดีกว่า เนี่ยจังหวะนี้เราก็ trade ไปเลยครับ อย่าไปกลัว นี่ไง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  นี่ไงงัดไป เห็นไหมครับเขาเสีย flick ละแพนด้าเวล1ชนะทุกตัว เวล1น่าจะ trade ชนะทุกตัวเลย เพราะมี passive มัน แรงรีเลือดด้วย
First blood.
แต่ก็ต้องรอมี passive นะค่อยเข้ามันถึงจะดี จังหวะนี้ ทีมใครได้ first blood อะทีมเรา ได้ first blood ไปแล้ว ต้นเกมก็ยังไม่ค่อยมีอะไรครับ ก็ฟาร์ม creep lane ไปก่อน หาตังค์ ของผมเล่น off ปกติผมเล่น off เป็นประจำนะ ก็ หาตังค์อย่างเดียวเลย
โจมตี
หาตังค์แยกทำเลน แล้วก็คอยล้วงหลังแค่นั้นแหละ ผมเล่นแพนด้านะ ผมบอกก่อนผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะ ผมแค่จะมาเล่นให้ดู แนะนำด้วย เนี่ยเจอลิงผมก็ใส่อย่างเดียวเลย <laughs> เนี่ยเจอลิงก็ใส่อย่างเดียวเลย ไม่ต้องกลัวครับเล่นแพนด้า
An enemy has been defeated.
ถ้าเราแบบเรา skill ไม่พลาดอะนะ skill 2ให้โดนให้ขึ้น
An ally has been defeated.
เกาะอะไรเงี้ย
รอก่อน skill ยังไม่พร้อม
skill 1 ปี1 ปีอะไรเงี้ยครับ
Is it breakfast time yet?
พวก rune ผมก็ใช้เป็น rune คี16นะ rune แพนด้า ก็จะช่วย damage ได้เยอะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ ผมเล่น offlane จริงๆผมกะจะมา tag นะ แต่ว่า mage เรายังไม่4ผมก็เลยไม่ tag
I deserve that.
ก็เลยให้เขา4ก่อน เนี่ยจังหวะนี้เจอก็ใส่ครับ เจอลิงก็ใส่เลย อันนี้เหมือนเพื่อนเรามานะ แต่ก็ไม่มีอะไร ฟาร์มไปก่อนครับ ฟาร์มชิวๆ เหมือนลิกเตอร์จะมารอนะ เหมือนอยากฆ่า แต่ mage เขาก็มา mage กับป่าเขามา จังหวะนี้เขามีเยอะมากเลย ผมก็คิดอยู่จะเข้าไปดีไหม อันนี้ก็ตอดไปก่อนนะ ไม่น่าตาย เราน่าจะตายแทนเอลสูมา หนีก่อน เห็นไหมลิงฟิกมาเอาเราเลยนะ ถ้าเราไม่ฟิกอะเมื่อกี้นะ
An enemy has been defeated.
นี่บัตเราเข้าไปแล้วนะ ต้องไปช่วยหน่อย
Double kill.
ไม่เอลสุ ไม่ตาย ไม่ตาย ต้นเกมก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ เพราะว่า ตึงมากคลิปนี้ 20 นาทีเลยเล่นกัน <laughs> จบยากมาก นี่ครับ จังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรนะ หมั่นไส้ล้วนๆเลย <laughs> อย่าทำตามนะครับ
Ultimate.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep
ตอนนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า ทำไมฝั่งนู้นเขาชอบมาบนกันเยอะจังอะ
ถอย
มาแต่เล่นผมอย่างเดียวเลย ฟาร์มไปครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆหาตังค์
Onslaught.
Is it
Shut down.
ร่างเรา
An enemy has been defeated.
มีประเด็นนะ แต่ว่า เราก็
Enemy double kill.
เป็น offlane ครับก็ ฟาร์มดัน creep ฟาร์มไป หน้าที่เราก็คอยเปิด map ให้เพื่อน อะไรเงี้ย แบบว่า ให้เพื่อนเห็นพื้นที่เยอะๆ อันนี้โดนล็อกขานะ ตอนแรกผมงงว่าทำไมผมโดดอยู่กับที่ เจอตัวใหม่ skill ล็อกขา แทบไม่เจอใน rank เลยนะ นี่เราก็มากัน อย่าลืมนะครับ ต้องมากันด้วย ห้ามทิ้งเลน ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยทิ้งเลน แต่จะมีจังหวะ ส่วนใหญ่จะเป็นจังหวะที่แบบว่า fight ใหญ่ๆ fight มังกรเนี่ยจะทิ้งเลนไปนะ นี่ก็แท็กเลยครับ หาตังค์ เห็นไหม ผมก็ คอยดูบนตลอดนะ ไม่ได้ทิ้ง เพราะว่าไม่งั้นบนแตกเราจะเสียพื้นที่ไปเยอะ นี่เจอผมก็ใส่เลย ตรงเนี้ยผมไปกด auto เกินไปไง มันก็เลยไปล็อก creep ให้ ลิงมันหายตัวพอดี เพื่อนเราตาย2คนนะ เดี๋ยวอันนี้เจอลิง เพราะว่าเมื่อกี้ลิงอยู่บนใช่ไหมผมก็มาดักแล้วก็ใส่เลย จังหวะนี้ flick ไปแล้วครับ flick ตามงัดเข้าไป นี่ไง ได้แล้ว ประมาณนี้ครับ ก็ แพนด้าตัวมันเก่งมาก แค่ skill ให้โดน แค่ skill ให้โดนทุก skill ก็ได้ kill แล้ว
Your tower has been destroyed.
Is it breakfast time yet?
มันก็ตีบนนะครับ นี่จังหวะนี้ไบค์มาก็ต้องหนีก่อนนะ ยังไม่พร้อมเจอกับไบรท์คุง
An ally has been defeated.
เอ้า
กำลังไป
มาไงวะเนี่ย เอลสูโผล่มาจากไหนไม่รู้นะ อยู่ๆก็มาบนเฉยเลย
เคลียร์ครีปเลนมังกรที
ผมเลยบอกว่าผมงงมาก มาได้ยังไง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ก็มากันบนต่อครับ จังหวะนี้ก็
โจมตี
ใส่เลย นี่ นี่ไง นี่ไง นี่ไง
Have defeated an enemy.
ผมก็งงนะทำไมเขาไม่ ulti สงสัยเขา ulti cooldown อยู่ ผมนึกว่าจะ ulti ถ้า ulti ผมหนีเลย จริงๆ
รวบตัว
จังหวะนี้ที่ผมวิ่งมาล่างก็คือ เห็นเขาไปโถมบนเยอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่น่าจะกันได้แล้วผมก็เลยมาทำ wave ล่างรอไว้ครับ อาศัยความเร็ว แล้วก็หาตังค์ด้วย
ฝากดูแลป้อมด้วย
แล้วก็ warp กลับรีเลือด คอยดันเลนครับ เล่น offlane
รวบตัว
Should have gotten that third midnight snack.
ตอนนี้เพื่อนเรียกรวมตัวนะ ผมก็เหมือนเดิม ถ้าไม่มีใครอยู่เลนบนเราก็ไปเลนบน เพราะมีเพื่อนอยู่เลนล่างนะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated.
จังหวะนี้ข้างล่างก็ตายนะ บัตรไปแยกทำ
Has destroyed a tower.
โดน
Shut down.
จังหวะนี้ก็ติดขื่อนะ ผมพยายามลองว่า เอ๊ะทำไม skill มันข้ามขื่อนี้ไม่ได้นะ สงสัยขื่อมันใหญ่ไป
รวมตัว
จังหวะนี้ก็ดันป้อมไปครับ ไม่มีคนมากัน เจอลิง ก็ใส่ไปเลยที่กลัวแล้ว โอ้โห นั่งกลัวหน่อยนะ พอไบมา ผมเห็นจาก minimap
ถอย
จังหวะนี้บนมี3ตัวนั้นที่เราเห็นเมื่อกี้นี้
ถอย
ผมก็เลยติ๊กบอกให้ลิกเตอร์ถอย
ถอย
แต่ลิกเตอร์เราใส่ไง ผมก็พยายามไปช่วยนะ แต่ว่า มันช่วยไม่ได้จริงๆ carry มาด้วยเป็น4 คนเลยข้างบน
รอก่อน skill ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated.
ก็ต้องถอยไปก่อนนะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
จากนี้จังหวะนี้บัตเราโยนนะ เข้าไป 1-4
An ally has been defeated.
ไม่ได้สักตัว <laughs> เข้าไป 1-4
An ally has been defeated.
จังหวะนี้ทีมเราก็ ตายหมดเลย ไม่เป็นไรครับ ทีมเรามีแพนด้า หาเงินอย่างเดียวครับ เอาเลนต้องรวยไว้ก่อน
กำลังไปช่วย
ฝั่งนู้นเขาได้ dark ไปแล้วนะ ก็ต้องคอยเคลียร์เลน นี่ผมมาดักลิงนะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เนี่ยเดินมาใส่ ตุบตับตุบตับ
รวบตัว
เนี่ยแค่นี้ก็ครึ่งหลอดครับ skill 2 skill 1ครึ่งหลอดแล้วเห็นไหม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตัวมันเก่งมากนะแพนด้าเนี่ย
Your tower has been destroyed.
ไป ต้องรีบไปช่วยเพื่อนฮะ รู้สึกว่าเพื่อนจะโดน
Is it breakfast time yet?
พยายามดูไว้นะเขาอยู่ตรงไหน เขาน่าจะอยู่ L ซ้ายกันนะ เนี่ยผมก็มาดู L ขวาไม่มีน่าอยู่ L ซ้ายหมด
กำลังไปช่วย
เพื่อนก็บอกให้เราเอาเอลสู่ก่อนนะ เล็งมาแล้วแหละแหลมอย่างนี้ อย่างนี้เพื่อนเข้าแล้วเราก็ต้องเข้าครับตามไป เรียบร้อย1 คิว เอลสู ไปช่วยเพื่อน
An ally has been defeated.
นะครับ 1 คิว ไบ
Double kill.
แรงมาก
Shut down.
สวยสวยเพื่อน
Down. An ally has been defeated.
นี่เพื่อนเราก็ไปตายกันนะ
Enemy ultimate.
เรียบร้อยตาย3คนเลย เหมือนจะไปบวกต่อนะผมตายไปแล้วแล้วเขาไปบวกต่อเมื่อกี้นี้ ก็มาเหมือนเดิมครับออฟเลนเคลียร์เลน ลักเลนเข้าไว้
โจมตี Abyssal Dragon
จังหวะนี้ลิกเตอร์ก็คือเปิด map ให้เราเห็นนะแล้วก็มาเช็ค แล้วก็เราจะไปเอาป้อมบนนะ ต้องดูว่าเอลสูกันนะ ได้ป้อมบน
Your team has destroyed a tower.
ได้ป้อมบนแล้วก็พอนะเห็นไหมเขาโถมมาหมดเลย3ตัว4ตัว ผมก็งงนะทำไมเขามาเน้นแต่ผม
กำลังไปช่วย
เจอเยอะมากเลยตานี้ เดี๋ยวนี้ดักก็มาเจอ ถอยก่อนถอยก่อน จังหวะนี้เห็นคนหลุดนะเพราะว่าเพื่อนอยู่ตรงกลางหมดผมเห็นในแมปเมื่อกี้ไง ไม่ตาย นิดเดียว
An enemy has been defeated.
วันนี้เห็น carry นะผมเล็ง carry ก่อน ไม่ได้วะ
An ally has been defeated.
จังหวะนี้บวกแล้วครับ นี่ไงโดดทับ carry flicker ไป นี่ไง
You have defeated an enemy.
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย เกือบตาย
An ally has been defeated.
อ้าว
An enemy has been defeated.
กลายเป็นเพื่อนเราตายหมดเลยทีนี้
Enemy onslaught.
เหลือเราคนเดียวอีกแล้ว ตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้ว13 นาทีแล้ว
This thing is so itchy.
ก็มากันคีปครับไม่งั้นโดนดันบ้านแน่ ผมจะยังไม่เข้านะเพราะว่าเพื่อนเรายังตายอยู่
Third midnight snack.
ถ้าเข้าตายไปพลาดก็คือน่าจะเสียเยอะ อันนี้ก็น่าจะเป็นช่วง late ๆแล้วนะเวล14เวล15กันหมดแล้ว
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ถ้าพลาดก็คือน่าจะแพ้เลย
Twinkle, twinkle, little star.
เห็นเอลสุ เนี่ยก็มาซูมผมกันนะ คนใกล้ๆไม่ซูมนะ <laughs> เหมือนเดิมครับเคลียร์เลน ต้องเคลียร์เลนก่อนอันดับแรก ถึงจะบวกได้ ตอนนี้เพื่อนเราบวกกันละ ลิกเตอร์เราโดนเราไปเปิดให้หน่อยก่อน มีไฮยาเตะตาม
You have defeated an enemy.
ได้แล้วถอย โอเคสวยเพื่อน กลับบ้าน อุ้ยไฮยาเตะเราไปทางนู้นนะ
An ally has been defeated.
ตาย ไบเดินมา เกือบไป
Is it breakfast time yet?
รอดไปนิดเดียว
ถอย
เหมือนเดิมครับตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ไปเคลียร์เลนล่างนะ แล้วก็บัตเตอร์ไฟเราตายแล้ว
Enemy ultimate.
ตอนนี้เราก็เงินหนึ่งนะ โอเคครับต้องหาเงินไว้ก่อน อย่างน้อยก็ต้องถ้าเราเงินหนึ่งเราจะแบกได้ไงตอนนี้เจอลิงก็ใส่เลยครับอย่าไปกลัว ใส่เลย ไม่ไง ไม่ทัน ไบมาซ้อนเนี่ย เห็นไหมครับเราเทคกับลิงไปเลือดเราไม่ลดเลยนะเพราะว่าเรามี passive เด้งเลือดอะ จังหวะนี้ก็มาดักนะ อันนี้เห็น carry โดดเข้าใส่เลย เรียบร้อย เมตต่อได้ไหมงัดไป ดึ๊บโอเคสวยลิงมา เจ็บ เอลสูมาด้วย โอเค อยู่รอดปลอดภัย นี่ผมเปิด dark นะ ไม่รู้มีใครตีไหม ไม่มีใครตีผมก็ ไปเรียบร้อย ดัน wave แล้วกลับบ้าน เลือดเราไม่พร้อมสู้นะให้เพื่อนเราสู้ไป
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
This thing is so
ไปกันต่อไปกันต่อ
itchy.
โจมตี Dark Slayer
ไปเคลียร์เลนครับ ย้าย creep ถึงป้อมเราไม่งั้นเดี๋ยวป้อมแตก ดันอีก wave นะเดี๋ยวจะมี wave มา
Twinkle, twinkle, little star.
จังหวะนี้เหมือนเพื่อนเราทำอะไรตี dark กันอยู่ แล้วก็ไล่เก็บเงินฟาร์มไปครับ late game แล้ว
I'm way too buff to sleep
สวย
จังหวะนี้เพื่อนเราเอา
now.
dark นะผมก็มาทำล่างไว้เพื่อดึง carry น่าจะมีคนมากันสักคนไงก็เลยดึงไว้เพื่อเราจะได้ dark ก็เคลียร์เลนก่อนครับค่อยไปบวก
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
จังหวะนี้เพื่อนเรา ปล่อยกลางนะ ผมก็ คอยสปีดครับ ไปล่างบ้างมาบนบ้าง
Should have gotten that third midnight snack.
คอยดัน เห็นไหมพอผมไปล่างเขาก็ไปล่างกัน แล้วผมก็มาบน เขาก็ต้องมากันบน ถ้าเขาไม่กันป้อมก็แตก
รวมตัว
ได้ก่อเกิดแล้วครับจังหวะนี้ ของเต็มละ แล้วก็ได้ป้อมบนไป
Your team has destroyed a tower.
นี่ไง กระโดดไปเลยครับนี่จังหวะนี้
Your team has destroyed a tower.
ฟิกลั่นนะไม่ใช่อะไรไม่ได้ตั้งใจโชว์
Onslaught. Enemy bloodbath.
<laughs> ฟิกลั่นเฉย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ก็ได้ไป 2ตัว
Shut down.
เกือบตาย ส่วนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะเลือดน้อยด้วย ถอยก่อนดีกว่า ไอ้ที่ผมรอก็คือแบบว่าเผื่อเขาจะแหลมมานะ เขาไม่มา กลับบ้าน
This thing is so
ไปครับ
itchy.
ไปต่อ ตอนนี้ก็คือของเต็มแล้วนะก็เซตเคียวไว้เอาไว้เปลี่ยนตอน ตาย เห็นไหมเงินผมที่หนึ่งทั้งเกมเลยนะผม เขาเรียกว่าไงอะ
Twinkle, twinkle, little star.
พยายามหาตังค์ครับ เงินสำคัญมากเกมนี้ ยิ่งรวยยิ่งแรง ยิ่งได้เปรียบ
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
ไปครับไปครับไปต่อ
Should have gotten that third midnight snack.
แล้วก็ เคลียร์เลนนะ
Don't forget to brush!
นี่ไง ช่วงนี้ก็คือ อุ้ยโดนซูม ก็คือต้องรอ fight อย่างเดียวเลยทำเลนรอ fight ทำเลนรอ fight เพราะว่า late game แล้วอ่ะ ใคร fight แพ้ก็แพ้เลยอ่ะโดนดันแน่นอน พยายามเล่นแบบว่า ให้ชัวร์นะเนี่ย เลือดผมไม่พร้อมผมก็กลับบ้าน
เลนกลาง ระวังด้วย
ไม่ต้องรีบนะ
เลน Dark ระวังด้วย
เว้นแต่เพื่อนเราจะรีบนะอันนั้นห้ามไม่ได้ <laughs> อันนั้นห้ามไม่ได้
I'm getting myself a cookie.
ก็
I deserve that.
เห็นบน2คนนะตอนนี้2ตัว น่าจะอยู่บน อยู่ตรงเลสอะน่าจะมี นี่อะมีเอลสูยิงมาละ ก็คือบนมี3ตัว ข้างล่างมีไบค์1
Twinkle, little star.
ตอนนี้เพื่อนเราเจอละเพื่อนเราเล่นละ
An ally has been defeated.
ได้ลิงไปลิงเสียเกิด นี่เราเจอเอลสู้เจอเอลสู้วิ่งสวนทางหรอวิ่งสวนทางหรอ
An enemy has been defeated.
โดนใส่ไปเลยเป็นไงล่ะ เอลสู้วิ่งสวนทางนะเมื่อกี้นี้ถ้าวิ่งไปกับเพื่อนน่าจะรอดอ่ะผมไม่น่าตาม
Onslaught.
เจ้านี้เพื่อนเราก็เล่นนะ ได้ไปแล้ว3ตัว ตอนนี้คือเลือดน้อยแล้วนะ แต่ว่าผมมีก้อเกิดเนี่ย แล้วเหลือแค่2ตัวด้วย เผื่อเล่นได้ ดูก่อน
Should have gotten that third midnight
เล่นไหม
ระวัง Dark Slayer ให้ที
snack.
วาร์ปรอ โอเค
รวมตัวไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
โอเค เพื่อนถอยไปเอา dark นะ แล้วก็ warp กลับบ้าน เติมเลือด ไปครับ ไปครับ จังหวะนี้ผมว่าจะไปทำล่างนะ แต่ว่า เสี่ยวไบค์มันมาไง late game แล้วด้วย นั่นไงมาจริงด้วย เราต้องไปช่วยเพื่อนก่อนนะ เคลียร์เลนไปด้วยนะ เดินผ่านก็ อย่าเดินผ่านเฉยๆ จังหวะนี้เพื่อนเราเล่นไป
Is it breakfast time yet?
โอเค ได้ dark เจอลิง ใส่ไปเลย นี่ไง นี่ไง ลิงเรามี
Way too buff to sleep now.
ลิงมีเคี้ยวหรอ มีเคี้ยวหรอ เราสู้ต่อ ใส่สุดเลยครับ เรามีก่อเกิด นี่ไง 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 มีก่อเกิดนะ ไม่เป็นไร นี่ไงอีกตัวหนึ่ง อุ้ย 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 เคียวเด้ง เกือบตาย
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
น่าจะจบแล้วนะ ฝั่งนู้นตาย4ตัว จบแล้วแหละ เอ้า <laughs> เอ้า เรื่องวันนี้ จบเลย เราไม่ได้ไปโชว์กับเพื่อนเลย โดนคลิปตีตาย
ของเราถูกโจมตี
สวยมาก เย้ โอ้โห อย่างตึงอ่ะ ตอนเนี้ย เราชนะมาได้นะ ออฟเลน สุดโหดแพนด้า นี่ ตอนนี้ก็6ดาวแล้วครับ เล่นมาตั้งแต่แรงบอล นี่เป็นไง MVP ด้วย
Hey,
มันแน่นอนอยู่แล้วครับผม
I want at least two bedtime stories.
<laughs> เราทำประโยชน์เยอะไง ในเกมอ่ะ ก็ได้ MVP ไปครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ อยากให้เล่นตัวอะไรบอกได้นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดู แล้วเจอกัน บาย